กว่าเราจะมีวันนี้ได้ที่ขึ้นมา ปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ มันยาก เราต้องโอ้โหเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมทุกอย่าง ปล่อยวาง ปลดเครื่องพันธนาการ เพราะงานในฐานะผู้สอนก็ดีผู้บริหารก็ดีนี่ มันเพียบเลย แล้วกลับไปเอางานที่บ้านอีกสารพัดไปหมดเลยงานสังคมอีก เยอะแยะไปหมดแต่เราปลีกวิเวกมาได้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะณวันนี้แม้จะเป็นช่วงสั้นๆแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสว่าง เราได้ศึกษาเรียนรู้ไปในระดับหนึ่ง สิ่งที่จะต้องทำคือรักษาสิ่งที่เราได้ ศึกษาเรียนรู้หรือได้ลงมือปฏิบัติในตัวเราเองแล้ว ประสบการณ์ภายในเนี่ย ที่ เราได้พบเจอเจอ ไม่ว่าจะนั่งแล้ว ตัวโล่งโปร่งเบาสบายขยาย ตัวหายไป เห็นแสงสว่าง มีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เห็นดวงใสๆหรือองค์พระ ไม่ไม่อ่าไม่ว่า จะ ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แค่หนึ่งวิสองวิห้าวินาทีหนึ่ง ก็ถือว่า เราได้มาสัมผัสแหล่งแห่งความสุข และความรู้ที่แท้จริงชีวิตแล้ว กลับไปนะจ๊ะ ให้นำไปปฏิบัติต่อ สม่ำเสมอทุกวันเลยอาทำวันละสองเวลากันนั้น คือตอนเราลืมตาทำตอนลืมตาครั้งกับตอนหลับตาอีกครั้งหนึ่ง นะจ๊ะทำกันนั่นแหละอย่าไปทำเยอะเพราะเราไม่ค่อยว่างกัน หลับตาทีก็ทำทีลืมตาทีก็ทำอีกทีหนึ่ง เพื่อทำจำๆเพื่อเพื่อ ประสบการณ์ภายในก็จะเจริญยิ่งขึ้น ไม่เสื่อมลงไป นะจ๊ะ ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลย ถึงจุดที่ สมบูรณ์เนี่ยเราจะพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในตัวของเรา แล้วเราจะเข้าใจคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากเข้า เราจะเป็นชาวพุทธที่ดี เป็นผู้ให้แสงสว่างที่ดี เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ทีเดียวแหละ เพราะนั้นจะให้มีอะไรมาเป็นข้ออ้างข้อแม้หรือเงื่อนไข ให้เรา ประมาทชะล่าใจ ว่าเอาไว้ก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ ต้องทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสย้อนหลังแล้วล่ะ ตำแหน่งทุกตำแหน่งที่มีอยู่นั้นมีไว้เพื่อสร้างบารมี ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเราปลดเกษียณไปแล้วนี่เป็นตาแก่ยายแก่คนหนึ่งนะ ถ้าเราตามระลึกนึกถึงย้อนหลังว่า ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เรามี เรื่องราวอะไรที่เรานึกระลึกนึกถึงแล้ว ปลื้มปิติและก็ภาคภูมิใจ ในวัยปลดเกษียณแล้วมีความจำเป็นมากทีเดียว ที่จะทำให้เราชื่นใจปิติเบิกบาน แล้วก็ จะทำให้เราจากโลกนี้ไปยัง สงบเสงี่ยมสง่างามแบบผู้ที่มีชัยชนะ มีสุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้นตำแหน่งเขามีเอาไว้สำหรับให้สร้างบารมี บารมีที่นี้คือบารมีสิบทัศที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สร้างเอาไว้ ความถูกต้องดีงามดังกล่าวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากตรงนี้ ไม่งั้นเราก็จะได้ไม่ นึกเสียดายในภายหลังว่าโอ้รู้อย่างนี้นะจ๊ะ อย่างเช่นโอ้เราอยากย้อนชีวิต ถ้าทบทวนโอ้เราอยากย้อนชีวิตไป เริ่มต้นใหม่เนี่ยเราจะทำแต่สิ่งดีๆ แต่ว่ามันสายไปแล้วเนี่ย แล้วปลดเกษียณจาก วัย เบบี้ เบบีเนี่ยปลดเกษียณ จากวัยรุ่น วัยหนุ่มยังอดัน โอน จะปลดเกษียณมาเรื่อยๆเราย้อนกลับไปสู่วัยนั้นไม่ได้อีกแล้ว แล้วเราปลดเกษียณมาตามลำดับ แล้วถ้าปลดเกษียณตามที่ ทางราชการเขากำหนดก็ หกสิบปีเนี่ย ก็ย้อนกลับไปสู่ตำแหน่งนั้นอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนชีวิตเนี่ย ตามระลึกนึกถึงแล้วต้องปลื้ม ปลื้มไม่จบทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็ เราจะปลดเกษียณอีกทีหนึ่งปลดเกษียณจากการเป็นมนุษย์ แต่อยู่ในโลกใบนี้นี่ แต่ชีวิตในปรโลกเนี่ยมันไม่เหมือนในเมืองมนุษย์นะจ๊ะ มันไม่มีการทำมาหากิน แล้วจะเอาบริษัทในเครือไปไว้ที่นั่นไม่ได้ ไม่มีการใช้เงินตรา ไม่มีเลย มีการทำมาหากินไม่มีการทำมาค้าขาย ตามความสามารถตอนที่เราเป็นมนุษย์อยู่ไปใช้ที่นั่นไม่ได้ ตรงนั้นก็ใช้บุญกับบาปเท่านั้นแหละ นี่สูตรชีวิตตรงนี้ไม่รู้ไม่ได้นะ อย่าเพิ่งไปนึกถึงว่ามันไกลตัวไอ้นั่นมันเกี่ยวกับตัวเราแหละ เกี่ยวข้องกับตัวเราแหละ เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องวิบากกรรม เกี่ยวข้องกับตัวของเราเลย ไม่ใช่ไกลตัวดังที่ได้เคยเข้าใจกัน โอ้ยนรกไกลเกินไปอย่าเพิ่งพูดเลย สวรรค์ไกลเกินไป นรกสวรรค์อยู่ใกล้ลมหายใจอย่างนี้นะ หมดลมก็หมด สิทธิ์ที่จะทำอะไร แก้ไขตัวเองนะ จะชื่นใจหรือจะช้ำใจหรือช้ำใจอีตรงนี้นะ ไอ้แม่มันแป๊บเดียวกันเองแหละแล้วเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย ไอ้เพราะเราไม่รู้ตรงนี้ เราไม่อาจพยากรณ์ตัวเราเองได้ว่าเมื่อไหร่ ถ้ามันไม่มีกระเจ้ากันไปเออ แต่มีล่ะเจ เจเจเจ อ่าอ่า น่ะน่ะน่ะมันมันจะอย่างนั้นนะ เพราะเราควรจะทำให้แจ่มแจ้งตอนนี้หรือเราจะไป เออแจ้งเจ้าตอนนู้นเออ อ่าแจ่มแจ้งตอนนี้ จะเชื่อตอนเป็นหรือจะไปเห็นตอนตาย เออนี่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 นะจ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับเราเนอะ เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ อย่าบอกว่าเพราะเรามองไม่เห็น แล้วแปลว่าไม่มี แต่คนมองเห็นมันมีอ่ะ เออ มันมีนะ และมีเยอะซะด้วย คือผู้อยู่ในปรโลก <laughs> นี่นะ มันมีเราจะไปคอยตอนนั้นหรือ เออในเมืองมนุษย์ก็มีอยู่ และวิธีการก็มี นั่นแหละนั่นแหละ สูตรหลักชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้ ให้ ในความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ วันนี้เรามีโอกาสดีโชคดีได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมแล้ว เราได้พบแสงสว่างแล้ว เราก็เป็นผู้ให้แสงสว่างด้วยก็ต้องให้กับตัวเองก่อนหนึ่งอ้ว สองถึงจะถึงลือนี่ เราก่อนแล้วก็ผู้อื่นก่อน นี่ถ้าหากว่า ครูผู้บริหารกระทรวงศึกษา สว่างแล้วโลกก็สว่างด้วย นี่เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ ผิดจากนี้ไปไม่ใช่หรอก นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ จึงอยากขอฝากเอาไว้ตรงนี้ ฝากผ่าน ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพเกษมแสนยานุสิน รองคณบดีฝ่ายวิจัยวิเทศสัมพันธ์และบัณฑิตศึกษา คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจ้า นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาอนุโมทนาสาธุการกับท่านนิท่า His position โอ้ว้าว สุดยอดเลย อ๋อเอามาอนุโมทนาสาธุการกันจ้า สาธุ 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 แล้วก็มาดูสกู๊ปแสงสว่างโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษผู้ บริหารการศึกษาจ้า